ภาพนี้มี safe path คือเขาไปทำง่ายใช่ไหมก็คือเอา background มาใส่ มันมี path ให้อยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์ขายได้ง่ายกว่า แต่ <coughs> ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทำพื้นขาวก็พื้นขาวไปเลย ประมาณนี้ แต่บางคนเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้ แนวโน้มอีกอันหนึ่งที่ขายง่ายๆนะครับ ภาพเบลอครับผมบางทีคุณขายภาพไม่ได้ขายภาพเบลอนะครับ ผมแนะนำแต่ถ้าเคยแนะนำออกทางออกอากาศทางทางโซเชียลมีเดียผมก็โดนแซวเหมือนกัน ว่าทำไมบอกเด็กรุ่นหลังให้ทำภาพผิดวิธี แต่ผมบอกให้นะ ภาพอย่างเงี้ยมันรับง่ายกว่าการถ่ายภาพสวยๆฮะ
แล้วการอธิบาย อธิบายประกอบภาพ
ก็ผมจะขึ้นต้นว่า abstract image blur of อะไรก็ว่าไป นี่ก็ abstract image blur of ห้องโล่งๆ ที่ยังไม่มีการใช้งาน
ถ้าไม่มีคำว่าเบอร์จะปรับตกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ปรับตกทันที หรือ blurry image ก็ได้ ขอให้มีคำว่า blur เข้าไป
องค์ประกอบต้องได้ด้วย
นะภาพนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้มันเบลอนะ มันมาจากภาพนี้ครับผม
ทำเบอร์เอง
คือภาพนี้ผมพยายามส่งเข้าไป ส่งเข้าไป และส่งเข้าไป แล้วมันก็ตกออกมา ตกออกมา ตกออกมาตลอด ไม่ว่าจะทำเทคนิคอะไรนะครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันตีกลับมาด้วยเหตุผลอะไรฮะอาจารย์
white balance บ้าง อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่อยากรับ
ใช่
ใช่ไหม
เป็นเพราะว่าอย่างนี้มันเอาไปใช้ไม่ได้หรือเปล่าถ้าเป็นที่มัน
อาจจะนะครับ อาจจะอาจจะใช้ไม่ได้
แต่ถ้าเบอร์มันเอาไปใส่
เอาเป็นฉากหลัง
แคป
อ่ะ
ถ้าเบอร์เขาเอาไปเป็นฉากหลัง
ก็เป็นฉากหลังเป็น background ผมก็เลยลองลุ้นดูด้วยการทำเบลอร์ ก็ผ่าน แล้วก็มีคนลง อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งที่อยากทำขายได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ให้ดูว่าผมคิดอะไรนะครับ ก็สนุกกับการใช้ป้ายจราจรที่มีภาพถ่ายแค่ต้นต้นข้าวข้างล่างนั่นเองนอกนั้นจะเป็นเเครื่องมือใน Photoshop ก็คืออันนี้เป็นเป็นเมนใหญ่นะครับ ลูกศรใน Photoshop มีใช่ไหมก็สร้างรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใส่สีเข้าไป <coughs> คอนเซ็ปต์ก็คือ ไม่ว่าจะหนทางข้างหน้าจะมีอุปสรรคอย่างไร ให้เราตรงไปจงมีใจสู้ที่จะลุยต่อไป อย่าเลี้ยวซ้าย อย่าเลี้ยวขวา อย่ากลับหลังนะครับ ขอให้สู้ต่อ นี่คือคอนเซ็ปต์เสียวๆของผม
จะขายได้ใช่ไหมครับ
แต่ไม่ดีนะพี่แนะนำให้แนะนำนะว่าอย่าอย่าลอกแบบ
คือจริงๆนี่
แต่ว่า
story เนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกผมฟังฟังมาเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่า story นี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ capture ของภาพอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง keyword เป็น
keyword
language universal ต้อง เหมือนภาษาสากล
นี่ถ้าผมไม่ไม่บรรยายอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ตกรอบ
อ่า
ที่เราก็เขียนเข้าไป เอามา
ขายที่ไหน
นอกจากฉากขาวก็ใส่
ขายตามป้ายรถเมล์เหรอ
ท้องฟ้า อันนี้ผนังมอกรุงเทพ เห็นไหม
พวกนี้มันฟรีอยู่แล้วนี่
สตูที่ผมสอน
พวกนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์ไงพวกป้าย
ตอนนั้นน้ำมันยังไม่ท่วม
มันฟรี
สวยงาม
สรุปนี้ผมต้องเปลี่ยนแนวเลยใช่ไหมเนี่ยพับเพจพับเพจนี้
เอออันเนี้ย อันนี้ concept หนึ่งใช่ไหมคือให้ลุยไปข้างหน้า แต่อันเนี้ย หมายความว่า เมื่อทางมันตันแล้ว คุณไม่เห็นไหมครับมันมีผนังกั้นอยู่คุณก็อย่าดื้อรั้น ตรงไปเลยอย่าไปเลยนะครับให้กลับตัวไปทางซ้ายหรือไม่ก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เชิญใหม่
หรือไม่ก็กลับหลัง กลับหลังนะประมาณนี้นะครับนี่คือ concept ที่ผมบรรยาย สนามกีฬา <coughs> จริงๆอันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายมาสดๆนะครับ ไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะคือถ่ายมาไม่ได้แต่งอะไรเลย แต่สังเกตเห็นว่ามันมีความที่ไม่น่าใช้งานอยู่เยอะเช่นอะไรครับ เช่นอัฒจันทร์ที่มันเก่า มีลาขึ้นใช่ไหมที่สนามอะไรนะบัวบัวอะไรนะ สนามเชาที่มอบูรพานะครับ ไอ้นี่มันก็เป็นที่กากนะครับ มันไม่น่าใช้อ่ะ ผมก็ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ด้วยการหาภาพ ประกอบอื่นๆเข้ามาผสมอันนี้ถ่ายภาพมุมสนามหญ้าตรงๆแต่ภาพนี้ไม่ได้ส่งถ่ายนะครับผมมามาประกอบกันเป็นภาพนี้ครับผม เห็นไหมครับ คือตัดอัฒจันทร์ทิ้งใส่สนามหญ้าเข้าไป คลีนสนามให้มันสีสดใสขึ้นใส่ท้องฟ้าเข้าไปภาพนี้อยู่ใน ใน หน้าต้นๆ popular ของหัวข้อ หัวข้อ lane running นะครับ lane running lane กับเกี่ยวกับการวิ่งอะไรทั้งหลายแหล่นะครับอยู่ในอันดับต้นๆผมบอกได้เลยว่า ผมทำมาคนแรกๆนะครับ พอไปๆเนี่ยมันชักมีแนวเนี้ย เข้ามาเยอะเหมือนกัน ก็ดีใจเหมือนกันนะคนตาม <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่คนไทยนะพวกฝรั่งก็มีบ้างครับ นี่มันคนละ ท้องฟ้าคนละที่นะครับแต่สนามใกล้ๆกัน จากนั้นก็มาใส่แท่นหนึ่งสองสาม อันนี้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยฟิล์มใช่ไหมที่ต้องมีการล้างแล้วหนีบ ตากแดดให้มันแห้งก็มาทำคอนเซ็ปต์จำไม่ภาพกระดาษกับไม้กอล์ฟได้ไหมครับเห็นไหมครับก็มาใช้ต่อยอด ใส่หลอดไฟเห็นไหมครับหลอดไฟที่ผมทำนี่คือถ่ายซ้อนจากกระดาษ เอ สี่ ข้างหลัง ใส่กันเยอะๆนอกจากเป็นพื้นขาวแล้ว ก็ใส่เรื่องของต้นไม้เข้าไป นะครับ คือคอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนกับว่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเหมือนกันก็คืออย่าเราอย่ารักษาธรรมชาติอย่างผิวเผินด้วยการให้มันเข้าไปอยู่ในฟิล์มอย่างเดียว คือต้องทำด้วยใจ แต่เขาคงไม่ค่อย get เท่าไหร่มันเลยขายไม่ค่อยดี นานๆนะครับนานๆจะมีสักครั้งอยากให้ดูไอเดียนะว่าผมทำอะไรไปเรื่อย พื้นขาวนะครับ ปึ๊บเข้าไป ท้องฟ้าก็จะมี เป็นไอเดีย มีอีกแนวนะครับ ที่ผมมาเน้น เดือนนี้เดือนอะไรพฤษภา ผมเริ่มทำตั้งแต่ต้นมกรามาจนถึงบัดนี้เป็นแนวที่ค่อนข้างจะขายดีนะครับคือแนวอย่างนี้ครับผมเกี่ยวกับการใช้ เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีเช่นสมาร์ทโฟน อะไรนะแล็ปท็อปใช่ไหมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ การทำงานไม่ยากเลยครับก็คือตัวคุณเองก็ได้เพื่อนก็ได้หรือใครก็แล้วแต่ที่มันมีมือสวยๆไม่เกี่ยวอย่างผมนี่นะ ขอให้มาเป็นแบบนะครับโพสท่าในที่ต้องการหาแสงสวยๆจะจับถ่ายหรือว่าจะใช้แฟลชก็ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพเพียวๆที่ผมทำ ตอนนั้นสมัยสมาร์ทโฟนออกใหม่ๆให้ลูกศิษย์มาถืออยู่หน้าห้องแล้วก็ถ่ายผมยังไม่รู้จักว่ามันใช้งานยังไงเลย สอนลูกศิษย์ รุ่นรุ่นคุณนี่แหละ ถ่ายจากไฟสตูดิโอนะครับ <coughs> แล้วผมก็มาทำอะไรต่อครับใส่ ว่ามันส่งอีเมลได้ใช่ไหม ใส่ background สีเทาเข้าไป ใส่ท้องฟ้าเข้าไป นะปรับสีให้ใสนิดนึง อ่ามาแชร์ แชร์เรื่องธรรมชาติใช่ไหม ก็บรรยายไปว่า ไอ้คนเนี้ยใช้ สมาร์ทโฟนเนี่ยแชร์ nature ไปให้กับคนทั้งโลก เพื่อที่จะช่วยกันรักษาประมาณนี้นะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังถ่ายได้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าส่ง ใส่ท้องฟ้าเข้าไป ทุ่งนาครับ คนเดียวแชร์ไม่ได้ก็ให้เพื่อนมาแชร์ ครับช่วยกันแชร์ นี่มือเดียวกันนะครับกลับซ้ายขวา เห็นไหมครับมันต่อยอดได้เป็นเป็นร้อยร้อยภาพเลย ส่งอีเมล อันนี้คอนเซ็ปต์ ก็นึกสนุกขึ้นมาก็ให้ทำอย่างนี้นะครับ ภาพแนวนี้ก็ขายดีนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์สไตล์ <coughs> สไตล์อเมริกันอ่ะ อันนี้จริงๆ ตัวจริงมันอยู่ตัวนู้นครับผม มุมขวามือสีน้ำตาล แต่ว่ามาเปลี่ยนสีใน Photoshop แล้วก็ ทำซ้ำๆเข้าไป ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ขายเคยขายดีที่สุด อยู่อันดับ Popular นะครับ ในหัวข้อ rain กับ Running เหมือนกัน ตอนผมทำก็ยังไม่ค่อยมีใครทำเหมือนกัน มาจากตัวนี้ครับผม ซึ่งถ่ายมาจริงๆลูกวิ่งมันมีเท่าไหร่ครับ มีเจ็ดลูกแปดลูกใช่ไหม แต่มันใช้งานได้แค่สามลูก ส่วนอีก สี่ลูก มันโดนเงามืดบัง ผมเกือบจะทิ้งภาพนี้ไปแล้ว แต่ด้วยความที่เก็บเอาไว้ นานๆก็เปิดมาดูสักทีหนึ่ง ก็ได้เริ่มมีไอเดียในการทำภาพ ก็คือตัดแค่หนึ่ง สอง สามก็เป็นความหมายว่าที่หนึ่งที่สองและที่สามใช่ไหม ในเชิงธุรกิจมันเป็นสัญลักษณ์ได้นะครับ ก็ใส่ พื้นหญ้าเข้าไปปรับ perspective นิดนึง ทิ้งสเปซท้องฟ้าเยอะๆนะครับ เป็นแนวกราฟิกภาพ จากต้นฉบับตัวนี้นะครับ สอนนิสิตอยู่ ที่มอบูขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์กันเยอะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็แขนหัก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขาหักเข้ามาห้องเรียน เฮ้ยมานี่ <laughs> ยืนหน้าห้องนี้ ไม่ได้ทำโทษ ขอถ่ายรูปหน่อย นะครับ ก็นะครับลูกศิษย์รถล้มขาหัก ก็เลยได้มา เห็นไหมครับ มัน มันหากินได้หมด แล้วตอนผมถ่าย ผมชอบคุยนะ ตอนผมทำเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนทำอ่ะ เกี่ยวกับเรื่อง เผือกนะคือคือคือผมทำเนี่ย แล้วเวลาผมส่งผมก็จะไป copy keyword copy caption ใช่ไหม ก็เข้าไปหา มันจะไม่ค่อยมีให้ copy แล้วผมก็ได้มา แล้วทำส่งไป ไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีคนทำเข้ามา อ่าอันนี้อาการหนักหน่อยนะครับ ถึงขนาดต้องเดินสามขา วันนี้มือซ้นนะครับ เสร็จผมนะครับ เนี่ยส่งขายหมด
ปีผมไปตั้งที่โรงพยาบาลสบาย
ใช่ครับผม ใครใครทำงานในโรงพยาบาลบ้างมีไหมครับ โรงพยาบาล <coughs> แล้วก็ ให้แผนกจัดเลี้ยงนะครับค็อกเทลอะ หาได้หากินได้ดีครับ เป็นสื่อที่ต้องการใช้เยอะ แม้กระทั่งตัวผมเองไหปลาร้าหัก
ไทยคลินิกไง
นะครับ ก็ไม่พ้นนะครับ
ไขฟันไง
ก็คือ
ฟันคนไข้ไง
ตั้งกล้องถ่ายตัวเองไว้
ฟันหลอ
แล้วก็บอกว่านี่คือการเข้าเฝือกสำหรับอะไรอะไรนะ collarbone broken ประมาณนี้ เด็กบ้านตรงข้าม ออกลูกมีลูกใหม่ๆขอถ่ายเลยหน่อย จริงๆแล้วภาพนี้มาจากภาพสีนะครับซึ่งส่งทีไรก็ไม่ผ่านทันทีก็ต้องปรับเป็นขาวดำให้เหมือนกับอารมณ์คนเอเชียหรือคนคนอะไรนะ คนผิวสีอ่ะ คนนิโก
แอฟริกา
นะก็เลยผ่านเลย ตอนแรกส่งเป็นสีไม่ผ่าน
keyword ต้องเปลี่ยนด้วยไหมครับ
เปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเราก็ปล่อยไปเรื่อย
นะ
อันนี้สอน เรื่อง stop action ถ่าย อ่างปลาครับผม ให้เอาผลไม้หย่อนไป ก็เป็นที่ เป็นที่พอใจระดับหนึ่งแล้วกับผลไม้เฮ้ยลองทำไหมหนึ่งสองสามดูดิก็ให้นิสิตเอามือจิ้มลงไปแล้วก็ถ่าย แล้วผมก็มาทำเป็นช่วงปีใหม่ครับเท่าไหร่นี่สองพัน สองพันสิบสอง แต่ผมทำไม่ถึงสองพันสิบหก มันหมดไป <laughs> นึกไม่ออกครับ มันได้ถึงสองพันสิบห้าใช่ไหม พอสิบหกเนี่ยมันคิดไม่ออก มันจะจิ้มยังไงมันเกะกะก็เลยหยุดไปแค่สองพันสิบห้าเริ่มตั้งแต่สองพันสิบสองครับสิบสอง
แต่ครับปีละสิบหก
ฮะ อ๋อเลขหกอย่างนี้เหรอ เออ เซตถ่ายกันใหม่ไหมครับ
เออได้
จานรูปนี้สี่มือพร้อมกันหรือทีละมือ
ฮะ
สี่มือพร้อมกันหรือทีละมือ
ทีละมือครับแล้วผมก็มา <coughs> ทำใน Photoshop ซ้อน
อย่างนี้นะจ๊ะ
ก็ได้
ถ้าอย่างเงี้ย โจ๊กอย่างเงี้ย
ได้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยขายได้สี่ห้าปี แล้วก็หมดไปละไม่ได้ทำต่อ isolate นะครับ แนวนี้ก็เป็นแนวที่ค่อนข้างขายดีนะครับ แต่ว่าคุณต้องมีเวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือ die cut ถ้าเราเซตไม่ไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้อง die cut เอาพื้นออก มีใครที่ส่งงานให้ผมครับเกี่ยวกับรูปน้ำตาลมีไหม มีอยู่ท่านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังคือ ในการใช้งานมันมันเอาไปต่อยอดค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันเป็นฟอร์มเล็กๆที่อยู่ในพื้นขาวครับ ถ้าคุณทำต้องคำนึงถึงว่าถ้าเราใช้เนี่ยมันมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานของภาพเขาอาจจะใช้อยู่ในส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งจะอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ของคุณนี่มันเล็กแล้วมัน มันมีเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยน่าสนใจเดี๋ยวจะบอกให้ฟังครับ อันนี้ก็ใช้ปากกาผมเป็นคนที่ถนัด pen tool นะครับคือคนรุ่นเก่ายังใช้ไม่รู้เขายังใช้กันอยู่ป่ะนะ ก็ลากทีละจุดทีละจุดแล้วตอนทำสมัยก่อนยังไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย ปากกาใช้เมาส์อ่ะผมมันทรมานมากก็ต้องขยายมาเยอะๆครับแล้วก็ซอยจุดติ๊ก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 อยู่นั่น ทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือใช้ปากกา หรือใครมีมีจริงๆมันมีทางออก หรือว่าในการทำงานกับการทำ isolate ค่อนข้างเยอะ อาจจะใช้ refine ดึงน้ำหนักออกก็ได้นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือการ save path จะทำให้งานเรา มี มีอะไรได้เปรียบในการขายมากกว่าภาพที่ไม่มี path นะครับ ในบ้านผมสมบัติเอามาถ่าย อันนี้ใครรู้เรื่องไอ้ตัวนี้บ้างยัง คือมีไอเดียคือเห็นภาพหอยที่ไอ้โทษ อะไรนะหนอนหนอนที่มันเจาะแอปเปิลน่ะ มันเป็นลายการ์ตูนใช่ไหมที่มันเจาะทะลุผมก็เจอหนอนผีเสื้อ จริงหนอนนี่มันไม่กินแอปเปิลหรอกมันกินใบไม้ใช่ไหมแต่เรามาสร้างเรื่องสร้าง image ให้มันกลายเป็นหนอนที่มันเจาะทะลุแอปเปิลผมก็เอาแอปเปิลมาเจาะรูนะครับเจาะให้ทะลุแล้วก็ตั้งกล้อง ตั้งฉากเซตไฟเสร็จเรียบร้อยจับหนอนมันยัดเข้าไป เฮ้ยมันมันน่ารักนะครับ มันนิ่มๆไม่ตอนแรกก็กลัวครับแต่เฮ้ยมันจับดูแล้วมันนิ่มดีแล้วมันก็ไม่กัดด้วย ผมก็จับหัวมันยัดเข้าไปนะครับ โอ้ โผล่มาครึ่งตัวแล้วก็ตั้งกล้อง รอว่ามันเออเดี๋ยวมันจะต้องกระดึบกระดึบออกมา มันไม่ครับมันกลับตัวออกมา ผมก็ยัดมันเข้าไปใหม่ ยังไงมันก็ไม่ออกนะครับวิธีแก้ที่สุดก็คือทำไงรู้ไหมครับ
ตูดใส่
ผมก็ถ่ายทั้งทั้งที่ตูดมันออกมาเงี้ยแต่มันหัวไม่โผล่แล้วก็เราไม่ขยับ ไม่ขยับกล้องจะจับแอปเปิลให้นิ่งนะแล้วก็จับหนอนมันใหม่ครับเอาตูดมันยัดเข้าไป ให้หัวโผล่มา เมื่อกี้ให้เอาหัวยัดเข้าไปให้ตูดโผล่มาใช่ไหมก็ดึงอีกข้างหนึ่งเอาตูดยัดเข้าไปให้หัวมันโผล่ ยังไม่ตายครับผม มันเป็นตัวครับผมคือผมถ่ายเสร็จแล้วผมก็ไปปล่อยไว้ที่ต้นไม้เหมือนเดิม แล้วมันก็หายไป
มัน
ไม่รู้ตายหรือเปล่า แต่ไปดูแล้วอีกแล้วมันก็ไม่ ไม่ไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหน
พี่โอ๊คอ่ะพี่โอ๊คจะตัดครึ่งหนึ่ง
แต่แต่มัน
เสียบหัวเสียบขาจบใช่ไหม
มันไม่ตายคามือผมครับผม
รู้นิสัยอ่ะ
ไม่ตายคามือผมครับก็คือเนี่ยคือทริคการทำงานนะครับ ให้ให้ให้บรรลุตามที่ไอเดียเราคิดบางทีมันไม่สำเร็จก็ต้องหา
เราไปตีไฟพักมันทำไมวิ่งอ่ะ
พลิกแพลงนะครับจนได้ อันนี้ก็เอารังนก ไม่ได้ไปฆ่านกนะครับผม นกมันทิ้งรังแล้วก็มาทำเป็นพ็อป
มันออกไปหากินเปล่าอาจารย์
ไม่แน่
กลับมาไม่เจอบ้าน
นี่พวก isolate พวก วัตถุวินเทจนะครับ
ตัดขาดแม่ง
จริงๆอันนี้มัน อันนี้มันมันโทษนะครับ สีมันค่อนข้างจะแปลกๆผมก็เลยทำเป็นสีดำ อันนี้ก็ขายดีนะครับโทรทัศน์เก่าๆอย่าไปขายพ่อค้านะครับหรือจะขายก็ได้แต่ว่าก่อนขายก็ถ่ายเก็บไว้ก่อน หากินก่อน นี่ก็ใช้ pen tool นะครับค่อยๆลากแล้วก็ดึงฉากหลังออกให้หมด
อันนี้เราต้องมีฉากมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะดึงมีกระดาษขาวไปครับแต่ถ่ายมาจริงๆมันไม่ได้ขาวสนิทนี้นะมันก็จะมีเงา มีอะไรของมันแต่เอาโครงให้มัน มันเป็นโทนสีขาวก่อน คือการที่จะถ่ายวัตถุอะไรก็ตามที่มันอยู่บนขาวสนิทเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถึงเป็นไปได้ก็ คุณทำงานยาก เอาพอประมาณว่าให้มันขาวนั่นเองแล้วมาดึงเอาทีหลังจะดีกว่านะครับ ขออนุญาตเปิด ฮัลโหล ครับผม ครับผม ครับ
ยังเลยไม่มี
เดี๋ยวยังไงผม ไปไปดูแล้วกันนะครับ อีกวิธีการทำ isolate นอกจากการใช้ pen tool แล้วครับ ใช้ บางทีเนี่ยผมก็ ไม่มีเวลาที่จะนั่งลากปากกานะครับมันเกือบจะขาวแล้วแต่มันยังมีอะไรที่ไม่ไม่นั่นผมก็ใช้วิธี copy layer นะครับขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แล้ว ผมใช้วิธีการดึง level นะครับ ทดลองดึงดูอ่ะให้ส่วนที่ดำที่สุดเนี่ย ดึงมาข้างเนี่ยมันก็จะเห็นผลว่าไอ้ มันจะมีพิกเซล ที่มันไม่ขาว หลงเหลือให้เราเห็นคือดูด้วยตาเปล่านี่อาจจะขาวใช่ไหมครับแต่ถ้าลองดึงเลเวลแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เห็นเลย เราก็อย่าไปยืนยันคำสั่งนั้นแค่ดูว่าตรงไหนเท่านั้นเองแล้วเราก็ ไม่ไม่ใช้คำสั่งนั้นแล้วก็มาลบตรงที่มันปรากฏขึ้นมาให้เห็น ก็จะทำให้ขาวสนิทนี่คือคำว่า isolate บางที เรามั่นใจว่าวัตถุที่เราทำเนี่ยมัน isolate แล้วแล้วก็ส่งไปทีโดนตีกลับมาว่ามันไม่ isolate ก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงแต่ใช้ปากกาเนี่ยชัวร์ที่สุดนะครับ พวกนี้ก็เป็นเงาหลอกๆที่ผมทำขึ้นมาก็คือ flip มันเข้าไป flip แล้วก็ copy layer แล้วก็ทำให้มัน fade จางๆนะครับก็เหมือนเงาอยู่บนไม่โทษวัตถุอยู่บนพื้นกระจกนะครับ นี่แมวที่บ้านนะครับ ไม่รอดมือผมนะ เสร็จผมหมด เห็นหนวดแมวไหมครับ ผม die-cut หนวดแมวเก่งไหม จริงๆแล้วไม่ได้ die-cut หรอกครับผม คือผม copy copy layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งโดยเฉพาะช่วงหนวดแมว แล้วก็ดึงดึง curve ให้ขาวมันหายไป เหลือแต่เส้นดำๆ แล้วก็เอาเฉพาะหนวดแมวเนี่ยมาแปะทับอีกทีหนึ่ง คือถ้า die-cut จริงๆเนี่ย layer ที่ die-cut เนี่ยมัน die-cut หนวดไปหมดแล้ว แต่ว่าผมเก็บหนวดแมวเอาไว้ ด้วย แล้วก็ไปดึง curve ให้เหลือแต่น้ำหนักดำเอาดึงขาวให้เยอะๆมันก็จะเห็นเป็นเส้นๆแล้วก็มาปะขาวเข้าไป พวกนี้ต้องขี้โกงหมดเลยนะครับ เพราะว่า เวลาถ่ายมาตามันไม่ใส ผมก็ select เฉพาะลูกตาแล้วก็มาทำให้ saturation มันจัดขึ้น มันก็ทำให้ภาพดูน่าสนใจ
ผมถามความรู้หน่อยครับผมไม่เคยไม่เคยเปิดเว็บพวกนี้ดู
ครับ
ถ้าเป็นงานที่สีขาว กับงานที่ใส เราจะ isolate ยังไง
ไปถึงไง
หมายถึงอย่างเช่นจานจานที่มันขาว กับ คือผมถ่ายเครื่องสำอางบ่อยนะครับ ครับ เราจะ isolate ยังไงสมมติเราไปไปเห็นที่ร้านเขาถ่ายมาคือผมถ่ายในสตูมันมันขาวได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายที่ร้าน ผมแค่อยากรู้ว่าเราเราจะ isolate ของที่ใสปุ๊บเงาที่สะท้อนอยู่ข้างในมันจะ
คือความรู้สึกก็คือต้องต้องให้จานเนี่ยมันมีมันมีเนื้อของมันอยู่ด้วยการให้อะไรก็ได้ มันสะท้อนเข้าไป แต่สิ่งที่สะท้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเชฟเป็นรูปทรงที่สวยเป็นน้ำหนักที่ดี
ครับ
เพราะถ้าจะให้จานขาวไปทั้งหมด มันก็จะกลายเป็นขาวกระดาษ ขาว isolate เลย
ที่ผมเรียนก็คือผมไม่เคยเปิดเข้าไปดูแล้วมีคนขายจานไหมครับอย่างจานขาว
ครับ มีครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันมี มีเรื่องราวอยู่ในจานนั้นนะ ด้วยเงาด้วยเชฟของแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันแฝงไป
ครับเพราะว่าถ้าอยากเป็นเป็นจานที่ลูกค้ามาผมก็ยังต้องให้ฉากฉากมันเป็นออกเหลืองนิดๆเพื่อให้มันเป็นเงาไม่ให้ใช้แสงหลักให้มันเป็นเงาเฉยๆให้เห็น ว่ามันเป็นจาน
ให้น้ำหนักต่างเข้าไป
ใช่ครับ แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นเรื่องของของที่ลูกค้าตรงนั้นนะผมก็เลย ก็เลยอยากรู้
ก็ไม่ควรจะขาวสนิทควรจะมีมีเนื้อเนื้อมันเข้าไปด้วย
ครับ
แต่ถ้าถ้าจะขาวสนิทก็คืออาจจะไล่น้ำหนัก ฉากหลังให้มันเข้ม อันนั้นเราก็ทิ้งขาวได้
ครับ ก็สร้างเงาให้มัน
แต่ถ้า ถ้าขาวบนขาวเนี่ย ในขาวที่เป็นจานมันน่าจะมีเรื่องราวด้วย แต่ถ้าขาวบนดำก็ขาวขาวได้กว่าขาวบนขาว
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
นั้นประมาณนี้
งั้นไอ้ฉากหลังก็ไม่จำเป็นต้องขาว
พี่เอง
ไม่จำเป็นครับผม
ตึกร้างมันเปิด
ถ้ากลัวเพลนขาวมันก็
ช่วงไหน ตึกร้างมันเปิด
คนไปใช้งานก็ใช้งานไอ้ตัวเหล็กมันดูยากเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ช่วงไหนนะ
ใครเคยไปเที่ยว
พี่ไม่เคยไปเลอ
อนุสาวรีย์สามพระยาที่อยุธยาบ้างผม
เลอบัว สุขุมวิทเนี่ยเหรอ
จริงนะภาพนี้ถ่ายด้วย ไอ เอส โอ ค่อนข้างสูงนะ
สาทรเหรอ พี่ไม่เคยไปตึกเลยอ่ะ
หกพันกว่าขึ้นไปครับ เพราะว่าถ่ายผ่านตู้แล้วก็ สี ค่อนข้างจะหลายๆสี เพราะมันมีไฟแสงกำเนิดไฟหลายแบบ <coughs> ผมต้องหนีด้วยการใช้
สาทรไม่ไม่เหรอว่าศรีราชา
กลับให้มันเป็นขาวดำนะครับ มันก็เลยดูว่าไม่มี
มีลิฟต์เหรอ
white balance ที่ผิด
ไม่ขึ้นตึกนู้น ขึ้น สุดแหวกไง
แต่ฟอร์มของตรงนั้นเป็นฟอร์มที่สวยมาก
อ๋อขึ้นไปตึกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ในศตวรรษปัจจุบัน
ภาพพวกเมื่อกี้เขาส่งส่งขายเนี่ย
อ๋อไอ้เลอบัวเหรอที่ที่ตึกเลอบัวเหรอ
ต้องมีพวก ล็อบบี้อะไรกันไหม
อ๋อไปกินเลอบัว
อันนี้
เสียเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ต้องมีนะ
ต้องมี
แล้วเขาให้ถ่ายรูปอ่ะข้างบนข้างบนมันเป็นดาดฟ้า
เจอ
ไม่ใช่มันเป็น
ผมว่าเจอเป็นบางคนนะ
เป็นโรงแรมเป็นล็อบบี้
คนตรวจบางคน บางคนเรียกก็ต้องก็ตกรอบเหมือนกัน
แล้วมันมีกระจก
บางคนไม่เรียกก็โอเค แต่ผมเจอไม่ไม่เรียก
ตาม
คือผมจะจะเอาภาพ
มองใหญ่
ยังไงเขาเรียกเอาภาพเข้าไปล่อไว้ก่อน จริงๆภาพนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ภาพที่
อ้าวแล้ว
ที่สวยที่สุด
มันทะลุเลอบัวไปทะลุตึกร้างได้เหรอ
มันจะเป็นภาพ พระพุทธรูปปางสุโขทัย ที่เส้นงดงามเลยเห็นแล้วต้องปิ๊งเลย
อ๋อมัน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 มีทางผ่านกันไปได้
ผมจะเอานั้นน่ะยิงเข้าไปก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ค่อยๆ
ไอ้นี่คือมันตึกกินข้าวเหรอแล้วก็เป็นเลอบัวได้เหรอ
ตามเข้าไป มันเหมือนว่าเออติดสอยห้อยตามภาพที่สวยเข้าไปอ่ะ
ความ
อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อสั่งน้ำสองแก้ว
ถ่าย อะไรก็แล้วแต่ที่ที่มีชีวิต เช่นคนสัตว์อะไรพวกนี้สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
อ่ะ
สั่งไวน์
คือลูกตา ยังไงโฟกัสต้องเข้า
ผมสั่งไวน์
สั่งอะไรสั่งเบียร์
ลูกตาไว้ก่อนนะครับ ไอ้ตรงอื่นเบลอก็ช่าง ถ้าตรงโฟกัสไม่เข้าเนี่ย
แก้ว
ลบทิ้งได้เลยครับ
น้ำเปล่าไปแก้ว
งานไม่ผ่าน
เหรอเท่าไหร่ร้อยกว่า
พวกแมวนี้ก็ต้อง
เท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
ใส่สีเข้าไปนี่ผมยังไม่ได้ส่ง
ร้อยกว่าบาทเหรอ ครับ
เดี๋ยวผมขอผ่านๆไปด้วยนะครับ
ผมลงไปกิน
เห็นไหมครับ ขายได้หมด
เอาแล้วสั่งคนหนึ่งขึ้นไปได้หลายคน
ยางจักรยานจะขายเป็นของเก่า
หรือว่า
ก็เอามากองกองส่งขาย ก็ขายได้นะครับ
ชั้นไหนอ่ะชั้นไหนอ่ะเลอบัวที่ไม่สุด
อันนี้รถยนต์ผมเปลี่ยนยางครับ
อ๋อ
ก่อนที่จะขายไปก็
เป็น เป็นล็อบบี้ร้านอาหารเงี้ยเหรอ
มาถ่ายไว้ก่อน
ต้องสั่ง
และการทิ้งสเปซนะครับ กับเรื่องราว
เออหกโมง
ที่มีอยู่เล็กน้อย
หกโมงแล้วก็ไปเนี่ย
หน้าเทศกาลเราก็ต้องดูว่า
กิน
ฝรั่งเขาเปิดเทอมช่วงไหน
แก้ว
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับคำว่า back to school ก็หาเรื่องราวเข้าไป
อ๋อแล้วก็เป็น ก็ บุฟเฟ่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือ
บุฟเฟ่อะไร
กระดานดำ
บุฟเฟ่
อะไรครับ
มี
สัญลักษณ์
ฝ
Apple
รั่งอีกฝั่ง
นะครับ ชอล์กไม้บรรทัด
รถเมล์
คำว่า back to school
อ่า เดินมาฝั่ง
เมื่อก่อนเนี่ย ผม ยึดหลักไอ้ตัวนี้เยอะเลยครับ การถ่ายด้วย symmetry แล้วก็ระดับการตั้งกล้องเนี่ยผมจะตัดตั้งประมาณระดับสายตานะครับไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ไร่สับปะรด ไร่มันสำปะหลังนาข้าวผมจะยึดระดับเรียวแล้วก็ ให้เส้นที่มีเส้นที่มันพุ่งเข้าไปตรงกลางนะครับภาพนี้จริงๆแล้วดูแล้วไม่มีอะไรแต่ให้ดูความ ความที่ผมยึดหลักตรงนั้นนะครับผมเอาภาพของ ไร่ ไร่มันสำปะหลัง ที่เพิ่งปลูกกับไร่สับปะรดจริงๆมันอยู่คนละที่คนละจังหวัดเลยนะครับผมเอามาแปะให้มันอยู่รวมกัน แล้วก็เขียน capture เขียนแคปชั่นเข้าไป ว่านี่คือการเกษตรกรรมที่ทำสองอย่างในไร่เดียวกัน จะเชื่อก็ไม่เชื่อ เขาก็รับไปแล้ว ผมก็มั่วๆไปนะครับ เห็นไหมครับไร่ ไร่มันกับนาข้าว มีต้นไม้โผล่ขึ้นมาหน่อย นี่ครับพยายามให้ภาพแนวนี้ขายดีนะครับภาพที่มีทุ่งหญ้ามีต้นไม้เดี่ยวๆใครได้ถ่ายไว้ ส่งถ่ายนะครับแล้วก็ท้องฟ้าใสๆนาข้าว ยังกินไม่หมดเลย อันนี้ได้จาก ที่ผมไปเขมรกับภูมิเช่นเช่นกันครับ อันนี้ได้ที่ แถวอยุธยานะครับ ใครเคยไปถ่ายบ้างครับต้นไม้ต้นนี้ ในตำนาน ถ่ายยังไงก็ขายได้ครับ ได้หมดเลยทั้งย้อนแสงนะครับเนื่องจากฟอร์มมันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างเป็นอินเตอร์ รอแสง